แม่เบลนะคะบางครั้งก็ต้องปล่อยวาง
ห้ามให้ยืมเงินเฮงเฮง สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นอะไรที่ต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมานั่งด้วยข้างๆเลยนะจ๊ะเพราะว่าคลิปนี้เกี่ยวกับตรุษจีนนั่นเอง
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ทันจะแนะนำเลยสวัสดีละคุณแม่ตัวเองนะคะอ่ะแนะนำตัวสิเจ๊เล็ก
ค่ะสวัสดีค่ะแม่เบลนะคะ
ตอนนี้ก็คือใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนนะคะก็เลยต้องชวนหม่าม๊ามานั่งคุยกันหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทศกาลตรุษจีนอะเราไม่ควรที่จะทำอะไรบ้างก็คือมันมีข้อห้ามอยู่เนี่ยเพราะว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเป็นเทศกาลปีใหม่ของคนจีน
เราจีนแต่จีนก็เดี๋ยวสมัยนี้แม่ก็เป็นคนที่ต้องทันสมัยตามลูกบางครั้งก็ต้องปล่อยวางถือก็ต้องจำเป็นธรรมเนียมจีนก็ต้องถือ
เราจีนอะ โอเคก็คือมันจะมีข้อห้ามอยู่ประมาณ10ข้อด้วยกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาไล่กันทีละข้อ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยก็คือ
วันชิวอีกเนี่ยก็คือไม่ให้เก็บกวาดบ้าน
อ่ะแล้วทำไมถึงห้ามเก็บกวาดบ้านอ่ะ
เอาโชคเอาลาภออกไปจากนอกบ้าน
เอาโชคเอาลาภออกไปจากบ้านก็คือถือว่าดีเพราะว่า
ออกนอก ค่ะ
ขี้เกียจนะไม่ใช่แบบว่า เอาเงินเอาทองแต่ว่านะขี้เกียจจ้ะก็คือเป็นวันที่ดีมากชิวอีกแปลว่าอะไรแม่
วันที่ชิวอีกก็ของคนจีนก็ถือว่าเป็นวันที่หนึ่งของปี
เป็นอ๋อก็คือเป็นวันแรกของปีเหมือนแบบว่า Happy New Year เหมือน1 มกราอะไรเงี้ยสำหรับปีนี้ก็คืออยู่ที่วันที่1 กุมภาพันธ์นั่นเองนะจ๊ะก็คือข้อแรกห้ามเก็บกวาดบ้านจ้า
จ้ะ
ข้อ2จ้าข้อ2อะไรแม่
มันต้องร่าเริงไม่มีการโศก อะไรโศกเศร้า
อะไรจะเอาอะไร
เศร้า ไม่มีการเสียใจไม่มีอะไร
ไม่ร้องไห้
ไม่ร้องไห้อะไรอย่างนี้
ก็คือความเชื่อเนาะความเชื่อของคนจีนก็คือเราจะต้องไม่ร้องไห้ไม่เสียใจเราจะต้องร่าเริงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มร้องไห้ตั้งแต่ต้นปีเราก็จะร้องไห้ไปทั้งปีเราก็จะเศร้าไปทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ร้องไห้ไม่เศร้ามีแต่ความร่าเริงมีแต่ความสนุกสนานใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง อืม ถูกต้อง
ข้อ3อันเนี้ยชอบเหมือนกันเพราะว่าไม่ต้องทำอันนี้ก็คือ
เขาบอกไม่ต้องซักผ้าเอาซักผ้าจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ชิวอีกแล้วบางคนเขาก็ไม่ซักแล้ว
เขาเชื่อว่าเทพเจ้าน้ำเนี่ยเกิดวันตรุษจีนเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนถ้าเราบอกซักผ้าอะไรพวกนี้มันเหมือนเป็นการลบหลู่ท่านแล้วก็เป็นการเอาสิ่งไม่ดีเข้ามาด้วยอะไรแบบนี้ก็คือเอาง่ายๆมันเป็นความเชื่อนะแต่ว่าถามว่าดีกันแล้วไหมดีไม่ต้องซักผ้ากางเกงในก็ไม่ต้องซัก
อืม เอาจะด
เสื้อในก็ไมู่ต้องซักใช่ป่ะก็คือหมกเอาไว้ก่อนนะจ๊ะก็คือไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้สกปรกแต่แค่เก็บไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้ตรุษจีน
เออ
ฉันก็จะไม่ทำนะจ๊ะ ข้อ4นะจ๊ะก็คือห้ามสระผม
อืม
ห้ามตัดผม
อืม
อ่ะทำไมอ่ะ
อ๋อสระไปก็เหมือนกับโชคลาภหายไป
เพราะว่าคำภาษาจีนเนี่ยคำว่าผมเนี่ยมันคือความมั่งคั่งอ่ะเพราะถ้าเราสระเราตัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะเอาความมั่งคั่งออกไป
อืม แต่สมัยเนี้ยพูดจริงๆนะสำหรับแม่นะแม่ก็ถือว่าบางครั้งก็ต้องให้เขาสระในเมื่อผมเขาไม่สะอาดเนาะเราก็ต้องปล่อยวางนะเราก็หยวนๆเนาะ
อ่ะเรามาสระป่ะ
สระแม่สมัยใหม่ก็คือต้องสระบ้างไม่สระบ้างก็แล้วแต่เคร่ง
แล้วตัวเองแก่ยัง
อ๋อยังแม่ยังไม่แก่โอ้แม่ยังวัยรุ่นอยู่
โอเคก็คือห้ามสระผมนะจ๊ะ อ่ะข้อ5อะไรเจเล็ก
ห้ามพูดจาหยาบ
อ่ะแล้วหันไปมองโพย
ห้ามพูดจาหยาบต้องพูดจาดีๆมา
ห้ามพูดหยาบคายห้ามพูดไม่เพราะห้ามด่าแบบเพื่อนถึงกับหันมาแบบโกรธเราว่าทำไมวันนี้พูดจากับเราแบบเนี้ยถ้าสมมติเป็นคนจีนแบบเคร่งๆอ่ะเขาถือจริงๆแบบรุ่นเบลแล้วเนี่ยนะก็คือไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าอย่างมันจะมีคำหนึ่งที่คนเขาจะไม่ค่อยพูดกันในวันตรุษจีนก็คือเลข4มันคือภาษาจีนคือสีสีก็คือตายในภาษาจีนแต่ถ้าสมมติว่าใส่ซองมา
ใช่ เออเป็น อืม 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 เนี่ย
4,000 อะไรอย่างเงี้ยโอเค it's okay นะแม่แม่ใส่ซองได้นะ 4,000 อ่ะ 400 น้อยมาก
ก็โอเคละ400
ซื้อหมูยังไม่ได้เลยแต่ว่าก็คือแล้วแต่เลยอันทางนี้ก็คือไม่ถือนะจ๊ะจะใส่ซองมาแบบ400ก็ได้อะไปกินก๋วยเตี๋ยวกรุบๆเอามาได้หมด
เออ
ข้อ6อะไรว่ามาแม่
อืมไม่ให้ทำของแตกพอแตกแล้วปุ๊บมันคนจีนอ่ะเนาะคนแก่เขาก็จะตกใจเขาจะมันไม่เป็นสิริมงคลแต่เดี๋ยวนี้แม่ก็ทำใจเนาะก็จะบอกว่าอ้าวไม่เป็นไรเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย
อ่ะก็คือมีอยู่สองมุมเนาะของหล่นของตกก็เหมือนแบบว่าอาจจะมีรางร้ายมาเยือนหรือเปล่า
อืม อืม
จะมีอะไรแตกหักหรือเปล่าจะมีคนแบบเจ็บไข้ได้ป่วยในครอบครัวหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าเอาคิดมองโลกในแง่ดี
เออ
มองโลกในแง่ดีเลยนะการของตกดังเพ่งอย่างเงี้ยมันคืออะไรเฮงปังเสียงดัง ถูกปะอ่ะเราไม่ได้จะไปแบบค้านเขาแต่ว่าเราก็มองโลกในแง่ดี
<laughs>
ข้อ7จ้า ที่เหลือไปฝั่งนู้นตลอดเวลาไม่ใช่เลยนะมองโพยติดโพยไว้ตรงนู้นเข้าใจอะไรแม่
ห้ามซื้อรองเท้าใหม่สำหรับแม่นะว่ารองเท้าอ่ะก็เหมือนของสิ่งของแม่
ของใหม่อ่ะได้ของใหม
ของสิ่งให่ ม่ๆเข้ามา
แต่ว่าถ้าสมมติว่าอย่างคนสมัยก่อนที่เขาถือเพราะว่าภาษาจีนที่อ่านว่ารองเท้าอ่ะเขารู้สึกว่ามันเหมือนเสียงถอนหายใจไห่ไห้อะไรอย่างเงี้ยไห่เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ควรซื้อรองเท้าให้ในช่วงตรุษจีนอะไรแบบเนี้ยแต่ณตอนนี้หรอช็อปจ้าช็อปกระจุยจ้าจะไม่เป็นไรนะแม่เนาะ
อ่า อ่า เอาเหอะซื้อให้แม่แม่ก็ไม่ถือ
ซื้อให้แม่ ไม่ต้องถึงหรอกจ้ะแม่ซื้อเองตลอด
<laughs>
ช้อปปิ้งกันกรุบกรับตลอดบ้านนี้ ข้อ8ข้อนี้สำคัญ เพราะว่าข้อนี้เนี่ยอันนี้รู้มาตั้งแต่เด็กเลยนั่นก็คือการห้ามใส่ชุดขาวดำในช่วงตรุษจ
ถูกต้องค่ะใช่ใช่
ีน ทำไมอ่ะ
คือว่ามันก็ปีใหม่อ่ะมันเป็นสิริมงคลอ่ะเขาไม่อยากให้ใส่ขาวดำเนี่ยอ๋อ
เสื้อผ้าสีสันเสื้อผ้าสีสี
เออต้องถูกต้อง
คือสีสีเนี่ยคือเปิดรับความเฮงถือว่ามีแบบสีสันสดใสสีที่เน้นเป็นหลักก็คือจะเป็นสีแดง สีทองสีชมพู
อืม
สีขาวแต่คือสีสีที่ได้รับความนิยมก็คือจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะก็คือช่วงตรุษจีนห้ามใส่ขาวดำนะจ๊ะไม่ดีไม่ควรทำข้อ 9 อันนี้ก็เน้นย้ำจ้ะอะไรมามาอะไร
ให้ เออใช่ให้ช่างของมีคม
ห้ามใช้ของมีคม
ใช่
พวกมีดกรรไกรตัดเล็บเราก็จะไม่ใช้กันช่วงนี้เพราะว่าเหมือนเราจะตัดโชคตัดลาภตัดของดีๆออกไปจากชีวิตก็คืองดหมดเลยไม่ทำเราจะทำตัวเป็นคุณนายสบายๆนอนดู Netflix อยู่บ้านอะไรแบบนี้หรือว่าออกไปล่าอั่งเปาก็คืออีกเรื่องนึงแต่ว่าตัดผมอะไรอย่างนี้ก็ไม่ควรนะจ๊ะ ข้อสุดท้ายข้อ 10ข้อนี้ก็ เอาจริงๆไม่เคยได้ยินเหมือนกันข้อนี้จริงๆแล้วเนี่ยตรุษจีนห้ามให้ยืมเงิน
อืมห้ามให้ยืมเงินแล้ว
หรอ จริงปะ
ก็ไม่ต้องไปยืมเงินกับคนนู้นคนนี้ถ้ายืมต่อไปเราก็ต้องยืมอยู่เรื่อยๆ
ถ้าสมมุติว่าเราให้เขายืมเงินไปอ่ะเราก็จะมีหนี้มีสินอ่ะเราไม่ได้แบบเป็นหนี้นะแต่เราอาจจะเป็นแบบเจ้าหนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นตลอดทั้งปี
อืม
เพราะการที่แบบไปยืมเขาก็เหมือนกับว่าฉันไม่มีเงินเราก็อาจจะเป็นแบบลางไม่ดีที่ฉันจะไม่มีเงินตลอดทั้งปีอะไรแบบเนี้ยก็คือไม่ควรนะจ๊ะไม่ควรให้ยืมแล้วก็ไม่ควรยืมด้วยสำหรับข้อ10หมดแล้วนะคะสำหรับข้อห้ามในช่วงตรุษจีนว่าเราแบบไม่ควรทำอะไรบ้างนะคะก็ลองเอาไปปรับใช้กับชีวิตดูว่าเราสามารถที่จะทำข้อไหนได้บ้างเว้นข้อไหนได้บ้างนะคะใครที่มีคำถามอะไรนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างไว้เบลจะมาตอบนะจ๊ะแล้วก็อยากให้เบลทำคลิปอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะแม่เป็นไรอะ นั่งเป็นหุ่นเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
กด Subscribe
Subscribe
อะไรนะ
Subscribe
Subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe กันด้วยนะคะ
เออจ้ะคะวันนี้แม่ก็ไม่มีอะไรนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
แม่เอาซองให้เบลเป็นสิริมงคลเนาะตรุษจีนขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงขอให้หนูเฮงเฮงรวยรวยขอให้มีงานการเข้ามาเยอะๆไปไหนเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ
เฮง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 
เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย
เฮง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 
<laughs>
บอก10ข้อไปไม่ได้ทำนะจ๊ะก็เลยเฮงเลยจ้ะก็คือได้ซองแดงเลยจ้ะทำไมซองมันเบาๆอะแม่
เอ้ยนะแหมก็เบาแต่มันหนักนะมัน
หนักนะคืออะไร
หนักนะมัน
ให้แบงค์หมื่นเหรอให้แบงค์พันให้แบงค์ล้านเหรอ
หลายหลายหลายเลยนะจะบอกให้
หลายๆเลยเหรอ ขอบคุณนะคะ
<laughs> อ่ะค่ะ
หอมหอมหอมหน่อยหอมหอม
อืม
สำหรับคลิปนี้คือตั้งใจเลยเรียกมาให้แชร์ ข้อห้ามในช่วงตรุษจีนกันสำหรับ vlog นี้ไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าไปแล้วเดี๋ยวไปดูอั่งเปาก่อนทำไมมันเบาแปลกๆไปแล้วนะคะคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบา
อืม บายบาย
ย